เอ ไอ เอส สาม จี สองพันหนึ่งร้อย WeChat
ไปเลยค่ะพี่
ไปดีกว่า
ไปเลย
ใจกลางโลก
ใจกลางโลกไม่รู้ไปก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เอาล่ะครับมาดูกันว่าผู้เข้าแข่งขันแต่ละทีมจะไขคำใบ้ปริศนาสำหรับภารกิจแรกกันได้สำเร็จหรือไม่
ใจกลางโลก
ใจกลางโลกเป็นสถานที่ใช่ป่ะคะ
คิดว่าต้องเป็นสถานที่นะครับ
Center Point
Center Point มันไม่มีแล้ว
Heart Middle World
นั่นคุณแอร์งง
ใจกลางเมืองนั่นเมืองกรุงเทพคือ Center Point แต่ถ้าใจกลางโลกโลกมันงงตรงโลกนั่นแหละโลกคืออะไร
Center Point คือ center คือกลาง point คือจุดศูนย์ศูนย์รวมใช่ป่ะ
Center Point
Center
เซ็นทรัลเวิลด์
เซ็นทรัลเวิลด์
เซ็นทรัลเวิลด์เซ็นทรัลเวิลด์
ใช่แล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เซ็นทรัลเวิลด์
เซ็นทรัลเวิลด์แปลว่าอะไร
เซ็นทรัลเวิลด์ก็คือเป็นแหล่งรวมของโลกไง
ใช่แล้วครับจุดหมายแรกบนเส้นทางการตามล่ารหัสเปิดกระเป๋าในวันนี้อยู่ที่ศูนย์การค้าเซ็นทรัลเวิลด์ซึ่งถ้าแปลตรงตัวก็คือใจกลางโลกนั่นเองครับและที่นี่ผู้เข้าแข่งขันจะต้องมายังจุด checkpoint ใน เอ ไอ เอส Shop เพื่อรับพิกัดสำหรับจุดหมายต่อไปเรามาดูกันต่อนะครับว่าผู้เข้าแข่งขันจะสามารถไขภาพปริศนาที่เหลืออยู่สำเร็จหรือไม่
ดูไว้ก่อนใช่ไหม
อะไรอ่ะ
ช่องอื่น
แล้วนี่อ่ะไม่มีตังค์ให้
เฮ้ยพันหนึ่ง
เดี๋ยวเดี๋ยวไม่เดี๋ยว
แล้วอันนี้คืออะไรอันที่สองนี่คืออะไรเขียวๆแท่งๆ
มันเหมือน
สัญญาณมือถือหรอสัญญาณเต็มสัญญาณ
เต็ม
สัญญาณ
สัญญาณที่นั่นจะมีห้าขีด
และอันนี้อะไรก็ไม่รู้อ่ะ
หาตอนนี้เลยหรือหาที่หาระหว่างทาง
โอ้ยพวกนี้ยังนั่ง
ไปแล้วนะไปแล้วนะ
ไปไหนอ่ะ
อ้าวเห็นเขาวิ่งก็วิ่งตามไปซะอย่างนั้นแหละครับแล้วคำใบ้อื่นล่ะครับคุณใหม่คุณแจ๊ค
ไปยังไงอ่ะ
หนูรู้ละอันดับแรกเลยนะพี่
ฟังเขาพูดก่อนฟังเขาพูด
ก่อนที่เราจะไปเนี่ยสิ่งแรกคือ เราต้องไปไหว้พระกัน
โอ้โหทีมนี้มีการพึ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ซะด้วยครับน่ารักจริงๆเลยนะเนี่ย
ขอพรให้พวกเรา
สาธุขอให้ทีมสาธุขอให้ทีมของก้อยเนี่ยมันแพ้
โอ้โหแต่ทีมข้างหลังนี่ก็ขอพรไม่ธรรมดาจริงๆเหมือนกันนะครับเนี่ย
ราบรื่นไม่มีอุปสรรคใดๆนะคะแล้วก็ได้ไปอังกฤษนะคะแท็กซี่ไหม
ไปเราไปเรียกแท็กซี่
พี่มอไซค์
มอไซค์เร็วอ่ะมั้ง
มอไซค์ไปแว้นแว้นไหมเอ้ยไม่เอามอไซค์เดี๋ยวนี้แพงนะ
โอเคปั่นเลยพี่นั่งหน้า
ฮะ
พี่นั่งหน้า
พี่นั่งตะกร้าหน้าด้วยเหรอ
นั่นเอาแต่ปล่อยมุกกันอยู่อย่างเงี้ยเดี๋ยวก็ไปไม่ทันทีมอื่นเขาหรอกครับเอาคุณแจ็คมัวแต่ถ่ายรูปอยู่นั่นแหละครับเดี๋ยวเพื่อนร่วมทีมก็โกรธแย่
แป๊บนึ
เราต้องให้เกียรติสังคมประชาชน
พระเจ้าช่วยใครบอกไว้คู่แจ็ควันนี้
พี่ไปเซ็นทรัลเวิลด์ครับ
นี่นี่
นั่งแท็กซี่ไปเลย
เขาเรียกแท็กซี่
อันนี้ของเรา
อันนี้ของเรานี่เขามี
อันนี้
มีคนอยู่
รถนักข่าวดีกว่า
แท็กซี่ไป
คันนี้เลยคันนี้เลย
ไปเลยเหรอ
ไปไปส่งที่
เซ็นทรัลพระรามเก้าเราก็ไปได้เนี่ย
ไอ้รถช้าหน่อยนะพี่
โอเค
เอาให้ไปด้วย
ให้ไปจริงเหรอคะ
ใจดีจังเลย
ขอบคุณค่ะ
อะไรครับ
โอ้ย
ไปผิดแต่ไม่ถามเลยว่าเขาไปไหนเขาไปลานจอดรถ
ไป
พี่ขาไปรถ
และในตอนนี้ผู้เข้าแข่งขันทั้ง สี่ ทีมก็ขึ้นรถกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เรามาลุ้นกันต่อครับว่าทีมไหนจะไปถึงจุดหมายก่อนกัน
ใจกลางโลกส่วนใหญ่คนนึกถึงก็เซ็นทรัลเวิลด์นะโอเคเชื่อพี่งั้นไปเซ็นทรัลเวิลด์ค่ะ
ขอแอร์ก่อนขอแอร์แวะแวะแวะปั๊มกินอะไรก่อนไหม
บ้าเขาให้เวลาสิบสองชั่วโมงนะ
เขาแข่งเกมไม่ได้แข่งกินครับคุณแจ็ค
ตังค์มันต้องใช้เลยมั้งต้องสิบสองชั่วโมง
ถ้าอย่างนั้นโอ้พันเดียวใครจะไปอยู่ได้
เราไป
ไปเอาไงมอไซค์ก็
แบบแมวไทยแพง เราไปนี่ก็ได้ไป เอ็ม อาร์ ที
รถไฟฟ้าฮะ
ใช่ใช่
พี่ไปรถไฟฟ้า
ทีมคุณต๊อกนี่เน้นประหยัดนะครับเลยตัดสินใจนั่งรถไฟใต้ดินแล้วไปต่อรถไฟฟ้ากันอีกทีแต่เอผมรู้สึกว่าจะมีอีกทีมที่ประหยัดกว่านะครับเนี่ย
ขอโทษด้วยนะคะที่มารบกวนเคยเคยเจออะไรแบบนี้มาก่อนไหมคะ
คือต้องอธิบายว่าเรากำลังแข่งเกมอยู่ครับตอนนี้มีหลายทีมมากครับแล้วเราต้องการชัยชนะ
ขอบคุณนะคะพี่สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
เปิดเลย
เฮ้ยอะไรวะงงว่ะ
คลื่น
ไม่ใช่คลื่นเขาเรียกว่าแผนภูมิ
หรือว่าไปหาป้ายที่มีสัญลักษณ์เนี้ยที่เซ็นทรัลเวิลด์ก็ว่าน่าจะเป็นแบบสมมติว่าพอเราถึงเซ็นทรัลเวิลด์ก็เดินหาป้ายนี้
เวิลด์อ๋อ
คือ
เป็นห้างเพราะว่าเนี่ยเป็นบันไดเลื่อน
จะต้องเกี่ยวใช่ ซี เอ เอส มันมันก็ต้องเกี่ยวอะไรอะไรสักอย่างกับ เอ ไอ เอส
เอ เอส Shop
เออเป็นไปได้เออจริงจริงจริง
ไปช็อป เอ ไอ เอส เพื่อเอามือถือเครื่องมา
ไม่มีตังค์นะพี่
พี่แวะแวะซื้อหมูปิ้งแป๊บนึงได้ไหม
ไม่แวะค่ะรีบ
และในตอนนี้ผู้เข้าแข่งขันทุกทีมก็ตัดสินใจเดินทางกันต่อด้วยรถไฟฟ้าเพื่อเลี่ยงรถติดบนท้องถนนกันนะครับจะมียกเว้นก็แต่ทีมเดียวนี่แหละครับ
โอ้ยเซ็งว่ะอ้วนแล้วยังเหม็นอีก
แม่การแข่งขันเพิ่งจะเริ่มต้นก็หลับซะแล้วท่าทางคุณแจ็คจะเหนื่อยเสียแล้วล่ะครับคุณใหม่
เฮ้ยตื่นเช้า แอร์เย็นไปแล้วพี่
อ้าวร้อนก็บ่นเย็นก็หลับจะเอายังไงดีล่ะครับคุณแจ็คส่วนทางด้านทีม ดีก็ใกล้ถึงจุดหมายเข้าไปทุกทีแล้วนะครับส่วนทีม บี ก็ทำเวลาดีไม่น้อยครับไล่ตามมาติดติดเลยทีเดียว
พี่พิมขอไว้พาแป๊บนึง
ครับ อ๋อได้ได้
โอ้โหสาวธรรมะธรรมโมอย่างคุณก้อยนี่เห็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์เป็นไม่ได้นะครับต้องแวะขอพรทุกทีว่าแต่รีบหน่อยนะครับเดี๋ยวจะตามทีมอื่นเขาไม่ทัน
ไม่เห็นคนอื่นเลยอย่างนี้แสดงว่าเราแพ้นำ
เอ่อคุณแอร์ครับรู้สึกว่าจะไม่ได้นำใครเลยนะครับคือทีมอื่นเนี่ยเขาจะถึงที่หมายอยู่แล้วพวกคุณนะเพิ่งขึ้นจากสถานีรถไฟฟ้าเอง
โชคดีมาก
เออตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
ตอนแรก ตอนแรกคิดว่ารถติดกว่านี้ อ่าขอบคุณค่ะพี่คะ
แบงค์พันนะจ๊ะขอบคุณนะครับคุณพี่
โอ้โหคุณแจ็ครีบลงจากรถเลยครับจริงจังกับการแข่งขันน่าดูมากินหมูทอด
กี่บาทครับ
โอ๊ยฉันจะบ้าจริงๆเลย
มาก
แจ๊ค
คนอื่นยังไม่มาถึงหรอก
เอาเอากองทัพต้องเดินด้วยท้องใช่ไหมล่ะครับคุณแจ็คแต่ว่ารีบเดินหน่อยนะครับเดี๋ยวจะโดนแซงหน้าเพราะมัวแต่เติมพลังนี่แหละ
เฮ้ยเอารีบไปไหนอะคนอื่นเขายังไม่มากันหรอกโอ้โห
เฮ้ยเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วอุ้ย
ไหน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 
ไปเร็วเร็ว โทษนะครับขอทางหน่อยครับขอทางหน่อยครับ
เอาล่ะครับสองทีมมาเจอกันเข้าซะแล้วทีมไหนจะไปถึงจุดหมายก่อนกันติดตามกันต่อช่วงหน้าครับ